ค่ะพี่น้องคะเป็นครั้งแรกของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ที่ได้ขึ้นไปโหนสลิง แล้วนางก็ทำได้ดีมากๆ เยี่ยมมากๆ ความสามารถของน้องคือสุดยอดแฮง เด็กน้อยผู้นี้บ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องคะเฮ็ดได้ทุกอย่างอีหลีค่ะ แล้วมื้อคืนพี่น้องคะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเพิ่นได้ขึ้นไปโหนสลิง ขาวิดดินอ่อนตอนพี่น้องขาเป็นอีหยังที่โอ้โหเราเห็นเฮาเห็นแล้วเฮายังมีความแบบตกใจเนาะพี่น้องแต่เฮาขึ้นสูงขนาดนั้น แต่อ๊ะอายสกุณาพรบ่มีวี่แววเลยพี่น้องมีแต่ความตื่นเต้นอยากขึ้นอยากแสดง อยากโชว์แล้วการที่น้องขึ้นไปบนสลิงพี่น้อง เป็นเหมือนมืออาชีพเลยพี่น้องคะปานว่ามืออาชีพ ขึ้นไปโชว์หลายๆบทบาทหลายๆท่าหลายๆการแสดงบนสลิงน่ะพี่น้องเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะมื้อนี้ยายสิทธิ์อยากสิให้พี่น้อง ได้เห็นตอนเบื้องหลังการที่อ๊ะอายสกุณาพรก่อนสิขึ้นโหนสลิงพี่น้องมาความเด็ดเดี่ยวของลูกพ่อจ๋าพี่น้อง นี่แหละเพิ่นจังเอิ้นว่าเลือดศิลปิน พี่น้องขออนุญาตไปยังเพจของรันตุงเนรมิตด้วยนะคะ ขออนุญาตโชว์ความสามารถของลูกสาวให้แม่ๆได้เห็นค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะอ๊ะอายกำลังสิขึ้นโหนสลิงพี่น้องมา ตัวนี้เดียวพี่น้องมึงอีหล่ะ นี่คือเบื้องหลังการที่อ๊ะอายสกุณาพรสิโหนสลิงพี่น้องเบิ่งตัวเล็กแต่ใจใหญ่มาก มาเบิ่งด้านหน้าเวทีค่ะพี่น้อง สุดยอดอีหลีค่ะ มาแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งดู เบิ่งท่าเพิ่นแน่พี่น้อง เด็กอะไรเก่งจังเลยค่ะ ปานมืออาชีพพี่น้อง เก่งบ่พี่น้องว่าเก่งคักบ่ค่ะเบิ่งแหน่ เฮ็ดได้ซุแนวพี่น้องเฮ็ดได้เบิดซุอันซุแนว ต้องยอมรับอีหลีในความสามารถความพิเศษในตัวของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะหลังจากที่แฟนคลับ FC ได้เห็นอีหลาน้อยขึ้นไปโหนสลิงแบบนี้ค่ะ หลายๆคนก็เว้าออกมาค่ะ พี่น้องคะบอกว่าเก่งมากเลยค่ะ คนสวยว่าซั่นพี่น้อง สุดยอดมากเลยค่ะ เลิศเลิศเลิศอลังการงานโชว์เสียงวิหกนกพงศกร น้องอ๊ะอายเก่งที่สุดเลยค่ะ น่ารักมากว่าซั่นพี่น้องค่ะ สกุณาพรแปลว่านกพี่น้อง น้องก็บินเหมือนนกเลยจริง ๆ พี่น้องคะสุดยอดอีหลีค่ะ เก่งมากเลยค่ะลูกดูหลายรอบแล้วว่าซั่นพี่น้องคะสุดยอดมากเลยลูกอ๊ะอายเก่งจริง ๆ จ้าโหนสลิงได้เก่งมากอีหลีพี่น้องคะยายสินยังงงยังอึ้งในความสามารถของน้องค่ะบ่มีความประหม่าบ่มีความกังวลบ่มีความตกใจอย่างเลยพี่น้องคะมีตั้งแต่อยากขึ้นอยากแสดง พี่น้องเต็มจริง ๆสำหรับความเป็นเลือดนักสู้ของน้องนะคะ พี่น้องคะเก่งมากๆเลยจ้ะลูก เดินหน้าไปให้เต็มที่เลยนะลูกเท่าที่แรงเรามีรักนะจ๊ะพี่น้องสุดยอดมากเลยค่ะ คนสวยเก่งมากบินไปสู่โลกกว้างนะว่าซั่นพี่น้อง เกินเด็กจริง ๆ เก่งมากๆเลยลูก พี่น้องได้รับคำชมแบบนี้อีหลี แม่รัน แม่รันอีหลาสุดยอดมากเลยค่ะว่าซั่นพี่น้องคะอีหลาน้อยเก่งมากเลย สวยสง่า สวยสง่างามมากสาวน้อยอ๊ะอายนะคะ พี่น้องลูกสาวพ่อจ๋าเก่งมากๆเลย เลือดพ่อจ๋ากับเลือดย่านุบวกกันอ๊ะอายเขาไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แม่นอีหลีพี่น้องคะไม่หยุดพัฒนาจริง ๆ เก่งที่สุดสาวน้อยคนนี้มหัศจรรย์ยิ่งนักทำอะไรได้ทุกอย่างโดยไม่กลัวขอให้ได้แสดงบทไหนรับหมด เลือดศิลปินโดยแท้ลูกสาวพ่อจ๋าของแท้เก่งมากเหมือนพ่อเลยว่าสันพี่น้อง สุดยอดคำชมอีหลีพี่น้องคะเขาเก่งอยู่แล้วลูกพ่อจ๋าไม่ต้องห่วงหรอกสุดยอดจริง ๆ สมกับเป็นลูกสาวพ่อจ๋าโอ้ยเจ้าเก่งคักเนาะสาวน้อยเอ้ยว่าสันพี่น้อง เพิ่นอ่อนซ้อนเด้พี่น้องบ่แม่นเฉพาะเฮาเด้ยายสิเห็นยังเกิดความรู้สึกว่าว้าวในเกินวัยของเด็กน้อย12ขวบที่จะกล้าเฮ็ดแหมพี่น้องสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรขอให้น้องมีบทบาทที่น้องสิเล่นคือเล่นได้เต็มทุกบทบาทที่น้องได้รับมอบหมายอีหล่าถ่ายทอดหรือทุ่มเทแรงกายแรงใจกับตรงนั้นมากๆ นี่แหละสิ่งที่แม่ๆหลายคนคือรักเด็กคนนี้เมตตาเด็กคนนี้ เพราะว่าทุกมื้อนี่ยิ่งน้องกำลังเบ่งบานเนาะน้องกำลังสวยกำลังงาม แล้วมื้อคืนพี่น้อง ย้อนไปเว้าเรื่องมื้อคืน หลังจากที่น้องโหนสลิงแล้ว ออกมาในชุดสีชมพูหวานแหวว สวยงามแล้วก็เป็นสาวแฮงพี่น้อง งามแฮงค่ะ สำหรับอ๊ะอาย สกุณาพร ของค่ำคืนที่ผ่านมา บ่ว่าสิเป็นคาแรคเตอร์ใดบทบาทใด เฮาเบิ่งแล้วก็อิ่มตาไปกับสาวน้อยผู้นี้อีหลีพี่น้อง ขนาดคำชมนำคอมเมนต์นี่พี่น้องคะ เพิ่นก็ยังเอิ้นว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ เหมือนที่ยายสิทธิ์บอกมาตลอดนั่นแหละพี่น้องคะ นี่คือความสามารถหลากหลายของอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ กับการที่น้องได้ขึ้นไปโหนสลิงครั้งแรก แล้วเป็นอีหยังที่ตื่นตาตื่นใจ เป็นอีหยังที่แฟนคลับ FC หลายๆ คนเห็นแล้วก็เว้าออกมาว่า น้องเป็นอะไรที่เกินวัย เป็นอะไรที่มีความสามารถ เป็นเลือดนักสู้เต็มร้อยจริงๆ พี่น้อง อ๊ะอาย สกุณาพรสมแล้วกับน้องเป็นเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินให้กับแฟนคลับ FC ได้มอบความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนคลับ FC พี่น้องขา แล้วสำหรับอ๊ะอาย สกุณาพรแล้วนะคะพี่น้อง บ่ว่าสิไปเยือนเวทีใด บ่ว่าสิไปขึ้นไลฟ์ใด EP ใดก็ซ่างพี่น้อง แฟนคลับ FC ก็คือหลั่งไหลไปให้กำลังใจ คิดฮอด บางคนบอกว่าเบิ่งจักเทื่อแล้วก็ยังเบิ่งอีกคือเก่าค่ะ เพราะว่าอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นเด็กที่มีเสน่ห์ เป็นเด็กที่มีความน่ารักอยู่ในตัว เฮ็ดให้เฮาเบิ่งบ่เบื่อ เฮ็ดให้เฮาอยากเบิ่ง เฮ็ดให้เฮาบ่อยากละสายตาจากเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะ นี่คือเฮามาเว้าถึงความสามารถ ความพิเศษในตัวของอ๊ะอาย สกุณาพร กับการโหนสลิงครั้งแรกที่ทำเอาแม่ๆ หลายๆ คนก็ใจหวิวใจวาบนำคือกันพี่น้องคะ คือสุดยอดมากๆ พี่น้องคะ สำหรับเด็กน้อยคนนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับแฟนคลับ FC คนที่สนับสนุน คนที่คอยซัพพอร์ตน้องนะคะ สนับสนุนให้กำลังใจอ๊ะอาย สกุณาพร สานฝันให้ลูกสาวของพวกเราด้วยนะคะ ขอให้อีหล่าน้อยเดินตามฝัน ให้ถึงฝั่งฝันพี่น้องคะ เป็นกำลังแรงใจให้เด็กน้อยเลือดนักสู้คนนี้กันเยอะๆ นะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ